ผลบุญผลกรรมจะนำพาไปอยู่อาศัย ในที่ที่ทำให้เกิดผล จากประสบการณ์ที่ผมได้เดินทางไปจัดฮวงจุ้ยในสถานที่ต่างๆ ทั้งที่อยู่อาศัยและธุรกิจ จะมีหลายๆ ครั้งที่มีลูกศิษย์ที่ได้อาศัยอยู่ในฮวงจุ้ยที่ดี มีความเจริญรุ่งเรือง โดยที่ไม่เคยสนใจในเรื่องฮวงจุ้ย แต่จะเป็นคนในครอบครัว ที่ได้เชิญผมไปช่วยตรวจสอบฮวงจุ้ย เพื่อต่อเติมบ้าน ขยายธุรกิจ ขยายสาขา เพราะเกรงว่าจะส่งผลกระทบกระเทือนจากชีวิตที่กำลังส่งผลดีขึ้น ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ ซึ่งโดยส่วนมากลูกศิษย์ที่ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในสถานที่ที่ทำให้เจริญขึ้น จะมีความกตัญญู มีความขยันหมั่นเพียร และมีคุณธรรมในการดำเนินชีวิตเป็นที่ตั้ง และได้มาอาศัยอยู่ในสถานที่ที่มีพลังงานที่ดีโดยไม่รู้ตัว หรือบางท่านตั้งแต่กลางปี 2565 เป็นต้นมา วิถีชีวิตกลับเจริญขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้จะทำการสิ่งใดก็มีแต่อุปสรรคติดขัดไปหมด ก็ได้แต่สวดมนต์ภาวนาตั้งหน้าตั้งตาทำงานสู้ชีวิตมาตลอด และสุดท้ายจากชีวิตที่กำลังย่ำแย่กลับพลิกไปในทางที่ดีขึ้น สำหรับในเรื่องนี้ผมจะขออธิบายความเกี่ยวโยงระหว่างชะตาฟ้าชะตาคนและชะตาดิน สำหรับในเรื่องของชะตาฟ้าเป็นสิ่งที่ เกิดจากผลบุญผลกรรมได้กำหนดตามเหตุและปัจจัยที่จะเกิดผลที่เราได้เป็นผู้กระทำไว้ คือ การที่เราหมั่นสร้างกรรมดี มีความกตัญญูอยู่ในศีลในธรรม มีคุณธรรมในการดำเนินชีวิต มีจิตเมตตา สิ่งเหล่านี้เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แม้กระทั่งวิญญาณ ก็จะมองเห็นในกรรมดีที่เราสร้างขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จะมาคอยช่วยเหลือเรา โดยที่เราไม่ทราบมาก่อน หรืออาจจะนำพาเราไปอยู่ในสถานที่ที่ได้รับพลังงานฮวงจุ้ยที่ดี จนส่งผลให้ดวงชะตาของเราและครอบครัว เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยไม่คาดคิด เพราะการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเรา โดยที่เราไม่เคยร้องขอ เมื่อเราได้สวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวิญญาณที่คอยช่วยเหลือเรา ก็จะได้รับผลบุญที่เราสร้างขึ้น เพราะเราได้แผ่ผลบุญให้แด่เจ้ากรรมนายเวรและเจ้าบุญนายคุณ จึงทำให้มีคำโบราณได้กล่าวไว้ว่า คนดีผีสางเทวดาจะคุ้มครอง หรือคนดีผีคุ้ม เพราะความดีและดวงจิตที่เมตตาจะนำพาเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาคุ้มครองเรา ส่วนในเรื่องของชะตาคน คือความขยันหมั่นเพียรและความถนัดในการประกอบอาชีพ ซึ่งจะมีหลายๆท่านที่มีความสามารถ แต่กลับไม่ประสบความสำเร็จ จะทำธุรกิจใดๆ ก็มีอุปสรรคอยู่ตลอด แต่ก็ไม่เคยย่อท้อในการต่อสู้ดำเนินชีวิต แต่เมื่อถึงเวลาท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแปลงสถานที่ประกอบการ หรือแม้กระทั่งเมื่อพลังงานเปลี่ยนยุค แล้วส่งผลที่ดีขึ้นต่อที่อยู่อาศัยและธุรกิจของท่าน แล้วผนวกกับความสามารถต่างๆที่ท่านได้สั่งสมมา จึงทำให้ชีวิตของท่านได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นั่นคือชะตาคน ซึ่งความสามารถและความถนัดในอาชีพ เป็นสิ่งที่ต้องผ่านการฝึกฝนเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา และเมื่อถึงเวลาที่เราได้ย้ายเข้าไปอยู่อาศัยในสถานที่ที่มีพลังงานที่ดี เมื่อชะตาคนกับชะตาดินรวมกัน ก็จะส่งผลให้ความสามารถต่างๆ เราได้สั่งสมมา เมื่อได้ยืนอยู่บนเวทีที่ได้แสดงความสามารถเป็นที่ประจักษ์ต่อโลกใบนี้ ก็จะทำให้ความสามารถต่างๆนำพาเราไปสู่ความสำเร็จตามที่เรามุ่งหวังไว้ ที่ผมเขียนมาเบื้องต้นก็คือ กรรมดี ความกตัญญู ดวงจิตที่เมตตาที่เป็นชะตาฟ้า ความขยันหมั่นเพียร ความมีคุณธรรมในการดำเนินชีวิต ประสบการณ์และความสามารถที่สะสมมา ที่เป็นชะตาคน เมื่อสองชะตานี้ได้ไปอยู่ในสถานที่ที่มีพลังงานฮวงจุ้ยที่ดี นั่นก็คือชะตาดิน ก็จะทำให้ดวงชะตาของเรา จากที่เคยมีแต่อุปสรรค ก็จะค้นพบหนทางสู่ความสำเร็จได้ไม่ยาก นั่นคือความเกี่ยวโยงของทั้งสามชะตา ส่วนกรรมร้ายหรือการสร้างบาป การเบียดเบียนผู้อื่น เมื่อผลบุญหรือกรรมดีที่เคยสร้างไว้ในอดีตชาติหมดสิ้นไป เมื่อถึงเวลาเจ้ากรรมนายเวรก็จะนำพาท่านไปอยู่ในสถานที่ที่ส่งผลร้าย ส่งผลต่อธุรกิจการเงิน ส่งผลต่อสุขภาพ ส่งผลต่อความสัมพันธ์ในครอบครัว หรือเมื่อพลังงานฮวงจุ้ยเปลี่ยนยุค จากชีวิตที่เคยร่ำรวยล้นฟ้า ก็จะได้รับผลกระทบจากกรรมร้าย ทั้งในปัจจุบันชาติ และอดีตชาติที่ท่านได้เคยก่อไว้ สำหรับในเรื่องของกรรมร้าย หรือเจ้ากรรมนายเวร ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ไม่มีบทสวดมนต์ ไม่มีคาถาใดๆ และไม่มีพิธีกรรมใดๆ ที่สามารถตัดกรรมเหล่านั้นได้ สิ่งเดียวที่จะทำให้ท่านพ้นจากวิบากกรรมก็คือ การปฏิบัติธรรม การเรียนรู้ การฝึกปล่อยวาง การฝึกจิตให้สงบในสภาวะที่วุ่นวาย เป็นวิธีการเดียวที่จะทำให้ท่านหลุดพ้นจากบ่วงกรรมที่ท่านเคยก่อไว้ได้ เพราะบ้านที่อยู่อาศัย สถานที่ประกอบธุรกิจจะมีผลต่อดวงชะตาของเรามากที่สุด เพราะเป็นตำแหน่งที่ประจุพลังงานฮวงจุ้ย อยู่ภายในนั้น แล้วเราได้เข้าไปอาศัยอยู่ในนั้นนานที่สุด ดังนั้น ท่านที่กำลังผจญกับวิบากกรรม ท่านที่กำลังย่อท้อต่อการดำเนินชีวิต ท่านที่กำลังได้รับผลกระทบจากพลังงานฮวงจุ้ยที่เปลี่ยนยุค ขอให้ท่านทำใจให้สงบ ตั้งสติ ค่อยๆคิด ค่อยๆหาวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆ สิ่งใดที่เราแก้ไขได้ ก็ให้ทำไปตามปัญญาที่เรามี สิ่งใดที่แก้ไขไม่ได้ แล้วทำให้เราทุกข์ใจ ก็ให้วางสิ่งนั้นลง แล้วค่อยๆปรับพลังงาน ปรับฮวงจุ้ยบ้าน ปรับฮวงจุ้ยธุรกิจ ตามที่ผมได้เขียนบทความและทำคลิปสอนไว้ เมื่อชะตาฟ้า ชะตาดิน และชะตาคนรวมกันเป็นหนึ่ง ดวงชะตาของท่านและครอบครัว ก็จะพลิกจากร้าย แล้วกลายเป็นดีด้วยตัวของท่านเองครับ